น้องน้องน้องว่างนี้นาเนียนจังเลยจับเกมได้ติอืมมันตายอย่าง
อะโลหน้าน้องก็เนียนมั่งเลยบ้างเออว่างนี้บางอยากรู้ไหมว่าใส่หน้าน้องเนียนขึ้น
จักรู้ครับ
นี่น้องจะบอกให้นะ นี่น้องใช่สินค้าของแบรนด์มีทูบ้างสามตัวนี้ คือแบบหน้าน้องดีขึ้นมาเลยบางหินใช่ไหม คือแบบน้องอันบางกระโดดน้องอันหมดไปหลายบาทใช่ไหมล่ะเรื่องดูแลหน้าจนน้องมาเจอเนี่ยบาง คือสามตัวเนี่ยของแบรนด์มีทูอันที่น้องใช้อันก็จะมี cleansing cleansing baby น้องชอบแต่งหน้าบางกระโดดน้องก็เลยใช้ cleansing ตัวนี้ พอใช้ cleansing เสร็จน้องก็ใช้สบู่ทิชาคอลลาเจนมีคอลลาเจนกันทำให้หน้าน้องนุ่ม
อ๋อปะนี้นี่เอง
อืมแล้วก็ตามด้วยเซรั่มตัวนี้ทาก่อนนอนเนี่ยบางแลรอยสิวน้องนี่มันเริ่มหายมีแต่รูขุมขนเท่านั้นแหละหลังจากนี้ก็เหลือแต่รักษา
โอ้ย
หลังจากนี้ก็เหลือแต่รักษารูขุมขนตรงนี้และบางยังอยู่นิดๆแล้วบางเออบางรู้ไหมเนี่ยบางไม่ต้องเสียเบี้ยมากๆกับเครื่องสำอางน้องเลยนะสามอย่างนี้แค่หกร้อยห้าสิบบาทเองบางหลังจากนี้ก็คือไม่ต้องเสียเป็นพันแล้วนะดูสิทุกคนคือแบบหน้าเราวันเสียไปเนี่ยใช้ได้เดือนถึงสองเดือนเลยนะทุกคนหกร้อยห้าสิบบาทเองนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นส่งฟรีนะคะสำหรับชุดนี้ใครที่สนใจนะคะ อยากมีหน้าดีขึ้นนะคะ โดยที่ไม่มีสารอันตรายใด ๆ เลยนะคะ อยากให้ลองเปิดใจใช้ชุดผลิตภัณฑ์เซตนี้ดูนะคะ รับรองว่าเห็นผลแน่นอนค่ะ ซึ่งช่องทางการสั่งซื้อนะ เราจะแปะช่องทางการสั่งซื้อไว้ตรงนี้นะทุกคน ทุกคนสามารถเข้ามากดสั่งซื้อและสามารถทักแชทมาพูดคุย สอบถามรายละเอียด และก็ปรึกษาดูแลผิวหน้าฟรีได้เลยนะคะ